สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ญี่ปุ่นประกาศเปิดเสื้อใหม่นะครับปรเมศกองหน้าทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ สโมสรจูบิโลอิวาตะนะครับทีมดังญี่ปุ่นเปิดหมายเลขใหม่ปรเมศอาจวิไลกองหน้าเพชรเม็ดงามทีมชาติไทยเตรียมใส่ลงสนามเป็นครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นหลังจากนี้ โดยปรเมศอาจวิไลครับจะสวมเสื้อหมายเลข14นะครับให้กับต้นสังกัดญี่ปุ่นจูบิโลอิวาตะ โดยปรเมศอาจวิไลย้ายจากสโมสรเมืองทองนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกไปร่วมทีมจูบิโลอิวาตะในศึกเจลีก 2 ด้วยสัญญายืมตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้กระแสข่าวจากแฟนบอลญี่ปุ่นต่างจับตามองผลงานของกองหน้าจากประเทศไทยรายนี้ หลังจากเพิ่งสร้างชื่อด้วยการยิงประตูสุดสวยในเกมกับทีมชาติไทยที่พบกับอินเดียจนได้รับความสนใจจากสื่อท้องถิ่นอย่างกว้างขวางนะครับ ตอนนี้ปรเมศนะครับจะกลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะไทยที่มีโอกาสสร้างชื่อเสียงในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นและเป็นที่คาดหวังว่าจะช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกกับจูบิโลอิวาตะ ได้อย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับปรเมศของเราด้วยนะฮะ ข่าวใหญ่แฟนบอลไทยมีลุ้นอาจได้เห็นศุภณัฏฐ์เหมือนตาบินสู่ทีมดังบุนเดสลีกาเยอรมัน ข่าวใหญ่ที่น่าจับตาสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะครับเมื่อมีรายงานมาว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกเตรียมจับมือเป็นพันธมิตรกับสโมสรเอาส์บวกทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมัน อีกหนึ่งในกระแสที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากที่สุดก็คือโอกาสที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมชาติไทยของเราอาจมีโอกาสไปค้าแข้งหรือฝึกซ้อมกับทีมในลีกสูงสุดของเยอรมนี หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยถูกส่งตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วนะครับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหลังจากจับมือกับพันธมิตรใหม่ในครั้งนี้ 1. โครงการหรือกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันระหว่างทั้งสองสโมสร 2. นักเตะเยาวชนจากอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีโอกาสเดินทางไปฝึกซ้อมที่เยอรมัน 3. ศุภณัฏฐ์เหมือนตาแนวรุกอนาคตไกลของทีมมีโอกาสบินสู่ประเทศเยอรมันฝึกซ้อมชุบวิชากับทีมดังบุนเดสลีกาและหากฝีเท้าเข้าตาก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะเซ็นสัญญา 4. มีโอกาสได้เห็นนักเตะไทยลงเล่นในลีกเยอรมันในอนาคต จับตาอีกหนึ่งก้าวนะครับ เป็นหนึ่งก้าวสำคัญของวงการฟุตบอลไทยเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าข่าวในตอนแรกๆนะครับก็มีข่าวว่าเป็นพันธมิตรกับทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเพิ่งมาปรากฏชื่อเป็นเอาบวกนะฮะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ศุภณัฏฐ์นะครับจะไปวาดลวดลายในบุนเดสลีกาเยอรมันได้เลยนะฮะเพราะว่าฝีเท้าของศุภณัฏฐ์นั้นน่าจะเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันได้นะครับ แฟนเวียดนามเดือดนะครับหลังโดนทีมชาติไทยบุกอัดคาบ้านไทยคว้าแชมป์U19 ปีชิงแชมป์อาเซียน บุกอัดทีมเจ้าภาพเวียดนามคาบ้านไป 3-1 ณ สนามธงเจิงประเทศเวียดนามรอบชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราพังงาดคว้าแชมป์ครอบครองไปได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ แฟนเวียดนามเดือดเลยนะฮะหลังโดนทีมชาติไทยบุกอัดคาบ้านโดยคว้าแชมป์U19 ปีชิงแชมป์อาเซียน คอมเมนต์ที่ 1 พวกเราแพ้ไทยทั้งที่แข่งในบ้าน โค้ชควรรับผิดชอบ คอมเมนต์ต่อไปไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะแพ้ให้กับไทยในบ้าน คอมเมนต์ต่อไปไทยกำลังจะแซงหน้าเราแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเปลี่ยนโค้ชเถอะ คอมเมนต์ต่อไปนี่คือความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังที่สุดของทีมหญิง U19 ปีของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปเราต้องพัฒนาอีกมากถ้าอยากจะเอาชนะไทยให้ได้ คอมเมนต์ต่อไปทำไมถึงแพ้ง่ายขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันเสียใจมากแต่ต้องยอมรับว่าไทยแลนด์เล่นได้ดีกว่า คอมเมนต์ต่อไปทีมชาติไทยแข็งแกร่งจริงๆและมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปเกมนี้ไทยสมควรเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ต่อมาบางทีโค้ชอาจไม่เหมาะกับทีมแล้ว คอมเมนต์ต่อไปเราต้องเรียนรู้จากทีมไทยอีกมาก คอมเมนต์ต่อไปตกใจจริงๆเมื่อเห็นผลการแข่งขันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปหวังว่าทีมจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญของชาติ กุลิศลานะครับชื่นชมทุกคนเล่นได้เต็มที่หลังชบาแก้วU19 ปีคว้าแชมป์อาเซียน ส่วนหน้าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยU19 ปีนะครับรับดีใจมากหลังพาทีมคว้าแชมป์พร้อมได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมและดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์แมตช์ กุลิศลาลิ้มประวนิชนะฮะดาวยิงฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยU19 ปีเผยหลังจากพาทีมคว้าแชมป์อาเซียน 2025 ไปครอบครองพร้อมวางเป้าคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลกให้ได้ โดยกุลิศลานะครับได้เปิดเผยว่าหนูรู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะเพราะเป็นเป้าหมายของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่มาคว้าแชมป์ทุกคนเล่นได้อย่างเต็มที่จนสามารถพาแชมป์กลับประเทศไทยได้ส่วนตัวก็รู้สึกภาคภูมิใจทั้งที่ตัวเองมีอายุเพียงแค่16 ปีแต่มาเล่นในรายการ AFF U19 ปีและสามารถคว้าแชมป์พร้อมกับได้รางวัลส่วนตัวอีกด้วยค่ะหนูรู้สึกดีใจมากๆเรามีรายการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพรออยู่หนูฝันว่าอยากจะให้ทีมชาติไทยชุดนี้ไปฟุตบอลชิงแชมป์โลกให้ได้ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ติดตามเชียร์พวกเราฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะคะโกริสรากล่าว สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะฮะจะเดินทางกลับประเทศไทยซึ่งจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในวันที่ 19 มิถุนายนช่วงเวลา 11:30 น.โดยประมาณหลังจากนั้นจะมีการประชุมเพื่อเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันรายการต่อไปนะครับ บิ๊กฮันขอความช่วยเหลือหนองบัวถึงกรณีโดนฟ้องร้องนายใหญ่ทัพกวางโซนะครับแสดงความห่วงใยทัพพญาไก่ชนหลังโดนฟ้องร้องถึงฟีฟ่า มิติติยภารัตน์นะครับประธานที่ปรึกษาสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพูดถึงกรณีสโมสรหนองบัวพิช FC โดยนักเตะต่างชาติรายหนึ่งฟ้องร้องกับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย โดยทางบิ๊กฮันได้เปิดเผยว่ามาช่วยหนองบัวกันใครมีประสบการณ์แย่ๆกับวันทาได้โปรดส่งประสบการณ์แย่ๆที่พวกเขาและพวกท่านได้เจอไปกับหนองบัวและสมาคมฟุตบอลกันช่วยกันให้สโมสรดีๆได้อยู่และรักฟุตบอลไทยรักประเทศไทย อย่างไรก็ตามหนองบัวพิช FC ได้มีการยื่นคำร้องเรื่องการปลอมแปลงเอกสารถึงทางฟีฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจะมีผลการตัดสินในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 มิถุนายน
Crack it.